พี่น้องสบายดียำดึกๆเด้อพี่น้องเด้อ เอากันนี่ตั้งแต่ตีหนึ่ง
ไปดีพี่น้อง
ตีหนึ่งตอนนี้ก็สี่
ไป สู้จ้ะ
ตีสี่
สู้
โอ้ยไข่ยังหูเหลือง อ๋อยังยิ้ม เป็นยังจะยิ้มได้พี่น้อง ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะพี่น้องเสร็จน้ำเอากันอยู่ไวไว ตอนนี้เพิ่นอารมณ์ดีแล้วไข่เริ่มลดนะพี่น้อง ตอนตีหนึ่งนะ จนชีช็อก หายใจนะ ว่าซะ โอ้ยสาวแพงก็กำลังเตรียมใจว่าสิฮุบกันไปห้องหมออีกเลยพี่น้อง นี่ก็พังเบิ่งคัน ยังบ่ คันไข่มันขึ้นอีกสิได้ฮุบอีกเนาะเฮ้ย เพราะว่าเฮาก็เบิดความสามารถและยาตัวใดก็ให้กินแหละ เหลือแต่ฉีดบัดนี้ ถ้าไปห้องหมอหมอ
ไข้แน่นี่
ห้องหมอเนี่ยเพิ่นสิฉีดยาให้เนาะน้องบอสเนี่ย คันบ่ถือเข็มคือสิบ่เซาบ่บอสบ่
เสียบยามาเสียบตูดเนาะ เสียบขาไว้จังเช้า
บางครั้งอยากไปฉีดยาบ่
ห้องหมอบ่
จนตาลอยเนาะพี่น้อง ตอนหัวค่ำนะไข่มันพอหุ่มๆเนาะแล้วก็พากันนอน บัดพอมันอีกที่นะป๊อคิงจนบายบ่ได้ เจ้าชีช็อกจนมันหายใจเฮือ เฮือเฮือเลย สาวแพงก็ลูกมาเอายาให้กินแล้วก็ เช็ดน้ำเนาะ เช็ดน้ำประมาณ20 นาทีพี่น้อง แล้วก็ เสียงหายใจก็ค่อยลงแล้วก็ นี่เด่น น้ำเสร็จ ผู้ บริษัทยานี่เอาไปถิ่มกับกระตาหนึ่งเลย โพดโพ หลังจากอัน กินยาลวงบ่เศร้าเนาะอันนี้สาวแพงไปล้างมาแส่หวังตีสามนี่นะ เป็น สมุนไพรไทยบ้านเขาเองเนาะ แม่สาวแพงหาไว้ตะกี้บ่ เด็กหน่อยไข่บ่เศร้าเพิ่นน่ะก็ให้กินเนาะเพราะว่า ถ้ากินยาลวงหลายก็บ่ดีเนาะแพ้ตับแพ้ไตเนาะน้องบอสนี่ก็ข้าวโพดตั้งแต่เกิดพุ่น ตั้งแต่เกิดเนาะพี่น้องน้องบอสนะ ไข่นะ10 มื้อดีบ่2 มื้อ3 มื้อ แล้วก็กลับมาไข่อีกขั้นไข่นะเป็นทิศ อัน
เช็ดขี้มูก
ปกตินะ2-3 มื้อไข่นะหลายกว่าพี่น้อง
ยังหรอก โอ้ยโทรศัพท์เลยนะ
ห้ามหมักอันนี้อ่ะ
หยุด หยุดหยุด
FC ว่าเลี้ยงยากสาวแพง เปลี่ยนชื่อบ่วะ สาวแพงก็คิดอยู่อัน สิไปหาหมอเพิ่นเบิ่งให้บ่ เนาะ ไปหาหมอดูหมอเดาเนาะให้เบิ่ง สื่อให้บ่ ยังแค่แกงหัว
บอกไปบ่ เปลี่ยนชื่อบ่ ขับรถ
ไข่ลงได้นี่พี่น้อง ตอนน่ะอู้สาวแพงจนบ่มี อันจนบ่มีแบบ กระจิตกระใจสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ไข่ รถอารมณ์ดี
ไห้ เอาน้ำเฮาบิดน้ำสุ่มๆมาเสร็จแล้วก็ไหตื่นพี่น้อง เนาะ จากอันฮ้อนๆแล้วมาถือเย็นแล้วเพิ่นตื่น แต่เบิ่งก็คือสิมีแห้งเนาะเฮ้ยเนาะ ตอนบ่ทันเสร็จนะปากเวอเปิงเสิงพี่น้องเอ้ย เสียงหายใจอืออาอืออา
ใครแน่นะตอน
บางหาเอ้ยเศร้าสรุปแม่อยากไปทำบุญเด้อมื้อนี้ ไปทำบุญงานแจกไอ้อุทัยเด้อมื้อนี้
เอาเนาะ
ไปก็คิดเป็นห่วงเนาะพี่น้อง
ตื่นมา รู้สึกตัวได้เนาะถอยหลังปุ๊บปับปุ๊บปับ จับหมอก็ไปนอนอีก บืนลงไป
ไปจังหน่อยตีหากินยาอีก4 ชั่วโมงกินเทื่อหนึ่ง นี่ก็กินแต่ตั้งแต่ตี 1ว่ามันเนาะพี่น้องยังบ่ได้อยู่ได้นอนอยู่ โอ้ ลายเพิ่นกะ
บ่เศร้าลาย
จักคนนี่ยังแล้วมาเกิดคนเก่าหรือคนแก่ มันดูคิงนะบ่ หุ่มหุ่ม โพดโพบอสอยากไปซักยาบ่ลูก หึ ไปฉีดยาบ่
ไปว่าฉีดยา
ไปบ่ฉีดยา
แต่น่าจะเรียกนะ
ไปบ่ฉีดยา
แล้วดีดีดี เอาเลย
พี่น้องแต่ตี 1ยันแจ้งเลย แจ้งเลยพี่น้อง สาวแพงก็
สบายดี
โอ
สบายดี้พี่น้อง
ย ตี 4:30สาวแพงกับหนึ่งเขาเนาะแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลย ของกินก็มี
หน้าแก้มเย็นเลย
อันนี้ขัวแมงอีซอน อันนี้ทอดปลา ทอดสมปลาใส่ไข่เนาะพี่น้อง อันนี้แจ่วหมักเล่นเนาะใส่ปลาแดกตอน อื้อยังไรน้ำลายไหลอันนี้ ตอนปลาแดกนี่เวลาสีกินแซ่บพี่น้อง
สีปลาร้า
เฮ้ย
ปลาร้าปลาร้าปลา
อาหารมื้อนี้3อย่างเนาะแต่บ่ทันกินดอกพู้นแหละ 10 โมงเช้าพู้นแหละสิได้กินนะพี่น้องเพราะว่าเวลากินข้าวเช้า10 โมงเช้าอันนี้เฮ็ดเตรียมให้ลูกสาวไปโรงเรียน บูมบาเนาะ อีหละอีลอยอีลอยอีหละ
อย่าเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องเบิ่ง นั่นนั่นนั่นเบิ่ง
ไปออกผู้ พาเพิ่นออกแหน่มึงดูแต่ตี 1ยังบ่อยู่บ่นอน
ไป
เพื่อสิใหญ่ผู้หนึ่งพี่น้องเลี้ยงลูกก็ได้ นี่แหละสาวแพงจังแพงแม่เนาะพี่น้อง
นั่นนั่น
เพื่อสิใหญ่ผู้หนึ่ง สาวแพงนี่แพงแม่แพงอีหลีหลอ เสียดายแต่เพิ่นบ่หมันบ่ยืนเนาะ ตะกี้ของกินนี่ยังแซ่บๆซื้อมาให้แม่กิน เป็นนมตาหมอกตามีเป็นนมลัตตะซอยนมอีหยังซื้อมาเนาะไปอันเซเว่นอยู่อันอำเภอสนุมาน
จับดู
ซื้อมาแล้วสาวแพงก็บ่ฮู้ว่าแม่เป็นมะไข่หลังหั้นนะมีแต่เพิ่นไปอัน เพิ่นเขาทำเนาะแล้วไปโผดคนมาปัวนะ คือคนเจ็บคนโซ่ไปปัวแล้วก็ไปโผด
ย่านขนไก่ไปมา
หิวอยู่หิวนอนมาแล้วก็ว่าเมื่อย เอานมให้กิน นมให้กินก็ยังเมื่อย สุดท้าย จน เป็นมักโรคมักไขลังระยะ 4-5เลย
ระยะสุดท้าย
มีแต่หาแนวแซ่บๆมาสู่แม่กินไม่ได้บัด เขาไปฟังใน Google นมกระพิษมักไขลัง
จับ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  จับ
กินก็บ่ได้
จับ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  จับจับจับ
ถ้าพูดจากว่ามันพิษใครสิให้กินเนาะพี่น้อง
เยอะ
อันนี้หาแต่แนวดีๆมาให้เพิ่นกินเพราะแล้วเพราะว่าบ่หมันบ่ยืนซะ
เยอะ ย่านขนไก่ไปมา
ไปไวแม่ซะแพงกะ อายุ66ว่าแม่บ่เฮ้ยแม่66แล้วเนาะ
66 65 66
เป็นได้คิงลดลงอยู่หรือว่าอะไร ยังหุ่มๆจะเป็นอีหยังคือหุ่มแหละ
อืม จุยน้ำลายนะเนี่ย
ไปเบิ่งกระต่ายปะ
แก้มก็คือว่านั่นอยู่
ไปเบิ่งกระต่ายใหญ่ปานใดแหละ
อืม แม่ เอาเบิ่งกันตายไป
อีละ ไปเด้อ เด้อบ่ไปบ่ ไปหันแหละลูก ไปเบิ่งกระต่ายเขยเฒ่าพี่น้อง
มันก็ตาย
เอาไฟคือควันนั่น
ฮะ
ฮะ
เอาแหละโอ้ยตกใจหมด
คือควันกับคนแหน่เด้
ย่างอยู่บ่เกี่ยวโตเด้อ
<laughs> เพิ่นว่าไฟไม่หมอตกใจ โอ
เดี๋ยวโปง้ก่อนคงสิซุกเลยแหละ ไว้
ไก่ได้ลูกซะบ่
บ่ใคร ไข่เป็ดง่า
ปะ
ตรงหมอก็
บ่เพิ่มโป้งให้มาจังคม ให้มันสุกก่อน
ซุกหรือตุ่มจะเทิงไง
จบแต่เฮิงมันหักกระผด
โอ้ย
เดินมาเคยเถ่ากับสิเกลือไก่
ช่วง
เกลือเป็ดเกลือกระต่ายเนาะพี่น้องแล้วก็ ขึ้นเสเขาบูชา
เป็ดน้อยช่วงนี้แหละ
กิจกับ กิจวัตรประจำวันของผืนคือ
อืม
เกลือเป็ดเกลือกระต่ายเกลือไก่ ใส่ขาวบูชาแล้วจังเฮ็ดเวียกแนวอื่น
อืม
ยามแลงกะ เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือกระต่ายแล้วก็ไหว้พระเนาะพี่น้อง
ใหญ่เลย
อ๋อบักคัดเบิก คัดเบิก
ครับ
คัดเบิกเอ้ยคัดเบิกยิ่งเถายิ่งอ้วนฮะนะโอ้
อืม
โอ้ย เอ้ยคัดเบิก คัดเบิกเอ้ย ตึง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 เอาออกมาอุ้มดู
พอดีนะมันดิบดุบ
ออกมาอุ้มดูจับได้อยู่วะ
จับได้มันน่ะวนก่อนจับ
คัดเบิกนี่คือตัวผู้นะพี่น้อง
มันก็หายหิวหู
ตัวเมียมันเด้
นี่ไงตัวเมีย
นี่ตัวเมีย
มีแม่เดียวนี่แหละตอนนี้นะ
ห้องน้องบูมบ่นี่เฮ้ย
อืม
ของสาวแพงกระต่ายของอีหลากระต่าย แม่พันธุ์มัน
เหลือตัวเดียวเนี่ย น่ะ
ตัวเดียวนี่กัดมือเลยตัวเดียวนี่ กัดมือสาวแพงจนเป็นแผลเลยเลือดออก ตัวพวกหูหูบกัดนะ บัดตายเบิดเนาะ
ลูกมันก็บ่มีตัวใดกัดแหละ ยกเว้นตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ย สุดท้ายนะตายติกระต่ายนะ
อืม นี่ข่าวผูกอยู่บ้านใต้ดูแต่
หืม
มาไหลมาบ้านใต้มากัดตายเลย
ปา พี่น้องเอ้ยหลักออกแต่คอก
หลายเถื่อหลายที่หลายเถื่อจับ
หลักออกเลยเลยตัวนั้นน่ะ
เมื่อย ตอนแรกว่าจะไป หาตะข่ายไอ้นะ ระวังมันกระโดดออกเด้อ
จับเนี่ยได้กับตัวได้เฮ้ยมันหมักออก
เดี๋ยวตัวลายขาดหลัง
จับเนี่ยได้กับบ่ได้จับเนี่ยได้กับบ่ได้เคยเถาปล่อย เพราะว่าม้าไหลครบผู้ ไปกุ้มใต้เว้ย
หอดกลุ่มไต่วะ
กุ้มเพื่อนปลาเมาผู้
กลุ่ม
เฮ้ยสิเปิดออกมาครบมือแล้วมึงดูนี่นี่ นี่อย่าครบมือ
ไอ้ล่ะจับ
นี่ตาช่างดิ
ตัว จับมันดู
ตาช่างดิ ตาช่างดิ โอ้ยสี่โตเสียดายได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยมันใหญ่แล้วบอกคายเด้อเฮ้ยเด้อเห็ดไว้จงเห็ดแม่พันธุ์มันเด้อ
ญาติมันมีแต่ผู้อะสิ
<laughs>
บริษัทไอ้
เจ้าคือว่าเบิ่งว่าตัวผู้เลยตัวแม่
มันบริเบิ่งเพศมันซะ
ตัวน่ะมันหมักออกนะ
ทั้งสองตัวเนี่ย
มันหักจับได้บ่
จับได้
แต่ตัวอันตัวสิตายนะจับบ่ได้เนาะ
แหก็โมตัวนั้น
นี่ขนเอาออกไปเล็ดเลยเลยหูเลยตัวนี้นะ
มันหูช่วงนี้ลูกมัน
ไปแต่สั่งดิ เอาเถอะ
ไปเลย
มันหูมันคือจับบ่ได้เฮ้ยคนละงง
เอามันออกแล้วมันบ่อยากให้จับ นอกจากกรงแล้ว มันก็ไปนอนอยู่ใต้
ไอ้สาวอันนี้นะก่อนมือไปเลยอย่ากัดนั่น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  นั่นนั่น สาวมักกัด
แห้งมันช่วงมีลูกน้อยแห้งแล้วนั่นเด้น่ะกำลังหั่งเฮ็ดหั่งใหม่
เมื่อวานนี่ซื้อเลข ออกเลขอย่างเนาะมันว่าตาสวดหากินปลาขอน <laughs> ว่ามันกระต่ายเนี่ยว่าตาเจ้าสวด
จากหนูจากกระต่ายแล้วจ้ะ
ว่า มาฮอนนี้สะแพงก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีทุจ้า
ดัง
ท
ใส่ใส่
ุ
ใส่
อาทุจ้า
สบายดีลูก
สบายดีสบายดีทุ ทุจ้า นะเถื่อเดียว
ใส่ละ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ อุ้ยหมดครบหมดครบหมดครบ
นั่นฟ้า